พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องลองทำกับก้องหรือ Try it with KONG นะครับ ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าช่องนี้ไม่เน้นในเรื่องของการทำตามขั้นตอนทำตามวิธีการ หรือทำตามคู่มือสเต็ปใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะเน้นอย่างแรกคือเรื่องของความอยากนะครับ พออยากแล้วก็ต้องลงมือทำนะครับทำแล้วลองผิดลองถูกไปด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันโอเคมันดีก็มาแชร์กันต่อนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ มาร่วม Try it ไปกับผมได้เลยครับ วันนี้นะครับผมนะครับในกล้องจะมาพาพวกเราทำ E-Book นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่การสมัคร Account เพื่อเข้าใช้งานฟรีนะครับ เข้าไปทีนะครับ Google Chrome นะครับผม สำหรับผมแนะนำ Google Chrome นะครับ เพราะมันจะสามารถเข้าไปใช้งานได้ง่ายนะครับ ย่อให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ ขึ้นมาที่หน้า Google นะครับ แล้วก็ Search นะครับ วันนี้จะแนะนำ การเข้าใช้งานห้องสมุด หรือว่าทำ E-Book ด้วย Anyflip นะครับ ก็ สำหรับคนที่เข้า Google มาไม่เจอนะครับก็ลอง search นะครับ โดยการพิมพ์ตัว A นะครับของผมมันจะของผมเองมันจะขึ้นเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Anyflip นะครับ เข้ามาแล้วนะครับอันดับต่อไปทำไงครับ เข้ามาคลิกที่ลิงก์นะครับที่เป็นเว็บไซต์ของ Anyflip นะครับผม เข้ามาปุ๊บมันจะเจอหน้านี้เลยนะครับ ก็คือหน้า ของ Google เขาจะถามว่าแปลภาษาหรือเปล่านะครับ ผมก็จะคลิกนะครับ เป็นแปลภาษาไทยนะครับ เพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็คลิกที่แปลภาษาทุกครั้งนะครับ แล้วก็คลิกออกนะครับ ถ้าเรา มีอยู่แล้วหรือมี account อยู่แล้วก็คือเข้าสู่ระบบนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็จะคลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ คลิปนี้จะแนะนำเรื่องของการสร้างด้วย Google นะครับ ก็ ใช้ที่อีเมลนะครับ เราจะใช้อีเมลในการสร้างนะครับ เพราะผม ลองใช้แล้วการใช้อีเมลสร้างเนี่ยมันจะง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกสำหรับเรานะครับ ในการเชื่อมต่อในการนำข้อมูลจาก เมลเรามาใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็คลิกทุกอย่างนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ สมมติเรากรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็พิมพ์เนี่ยนะครับอย่างของผมเนี่ยมันจะขึ้นมาว่ามีอยู่แล้วนะครับ งั้นผมก็จะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีนะครับ ก็คลิกตามปกติแล้วก็จะมีช่องให้คลิกนะครับ ก็คือ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ลงทะเบียน แล้วก็กดไปที่ลงชื่อนะครับ มันก็จะสามารถเข้าไปที่ห้อง ที่เป็น ห้องสมุดหรือ ไฟล์ E-Book ของเราได้เลยนะครับอ่า แล้วเดี๋ยวนะครับคลิปหน้านะครับจะมาพา สร้างแล้วก็นำเข้านะครับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ในห้องของเราเองครับผม แล้วพบกับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ Try it กับผมแล้วนะครับ พอจะทำกันได้หรือเปล่านะครับทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ ส่งข่าวหรือบอกกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป หรือ อี พี ต่อไป นะครับ สวัสดีครับ